ครับวันนี้เราจะมารีวิวรถ ฟอร์ด แรพเตอร์ นะครับ2คันคันสีแดงกับคันสีน้ำเงินนะครับเป็นของเล่นที่พี่กิตชอบมากเลยนะครับชอบไหมครับพี่กิต
ชอบ
ชอบไปกดไลค์หน่อยยกมือกดไลค์หน่อยแล้วเยี่ยมเลยนะครับ รถตัวนี้2คันนี้ซื้อมาจาก Shopee นะครับ คันละ300กว่าบาท พี่กิตชอบมากเลยบ่นว่าอยากได้รถ ฟอร์ด แรพเตอร์ แต่มันสามารถเปิดอะไรได้บ้างรีวิวให้พ่อหน่อย
เดี๋ยวผม
เปิดอะไรครับเปิดฝาท้ายได้ด้วย มีเสียงด้วยเปิดฝากระโปรงได้ด้วยนะครับใช่ไหมพี่กิต
ใช่
เปิดฝากระโปรงได้ด้วยนะครับ นะลองดูครับ
แต่เขามองไม่เห็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเห็นลูกเห็นไม่เป็นไร
เด็ก
แล้วก็ นี่ไงครับนี่ไงครับ เปิดประตูได้ด้วยเปิด ฝากระโปรงได้ด้วยเปิดฝาท้ายได้ด้วยนะครับ
เดิน เดิน ปล่อยมึงนะ
พี่กิตจะรีวิวในส่วนของการเปิดฝาท้ายให้ครับให้ดูนะครับ นี่ไงครับเปิดฝาท้ายทำไงครับ ยกขึ้นมา
เดี๋ยวผม มาดูให้ใกล้ๆนะครับ
ครับเอามาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆเปิดฝาท้าย
นี่ครับเปิ ดก็คือดึงขึ้นนะครับ
ครับ
พอดึงขึ้น แล้วก็ดึงลงแล้วก็
ครับ
นี่ครับ นี่
เปิดประตูได้ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วไหนเปิดเสียงหน่อยครับทำไงครับเปิดเสียง
ครับ นี่ครับ
อ๋อพอกดลงไปข้างหน้า ก็จะมีเสียงออกมานะครับ
อันนี้ราคา
300กว่าบาทครับแต่พ่อจำไม่ได้แล้วครับว่า300เท่าไหร่ก็ซื้อมา2คันก็600กว่าบาท
ใช่ครับ
โอเคครับต่อไปไปลุย ที่ พื้นกันเลยนะครับที่ดินครับ ฟอร์ด แรพเตอร์ นะครับมันเป็นรถ ที่มีสมรรถนะสูงมากครับสามารถลุยดินลุยโคลนได้นะครับพี่กิตชอบมากเลยอันนี้ซื้อมาให้2คันนะครับสีแดงกับสีน้ำเงินคันสีน้ำเงินของใครเอ่ย
ของหนู
คันสีแดงของใครครับ
ของนิชา
นิชาโอเคครับถ้า
ถ้าอยากได้ก็ซื้อที่ช้อปปิ้งได้นะครับ
ครับผม ใน Shopee มีนะครับผม อย่าลืมฝาก
กดแชร์กดสลับ กดสลับใครนะด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ